นี่ว่าวอะไร
สวยไหมเพชรตัวนี้
ว่าวหนอนยึกยัก
บอกเลยว่าตัวนี้บังเอียดโอ้ย
เรียกว่าข้างหลัง มีบังจาด้วย
ไอเรา เรากำลังจะขึ้น
ตั้งใจทำแปดวัน
ตัวนี้
มาดูกันว่า
ว่าวอะไรเนี่ย
ฟังชื่อไหมว่านก
Sorry ass D J.
แค่จับ
ของลูกเด็ก
โยครับสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนว่าวนกสูตรบังเอียดสูตรมั่วตัวนี้ดู
นี่ นี่ว่าวอะไร
สวยไหมเพชรตัวนี้
ว่าวหนอนยึกยัก
บอกเลยว่าตัวนี้บังเอียดโอ้ย
เรียกว่าข้างหลัง มีบังจาด้วย
ไอเรา เรากำลังจะขึ้น
ตั้งใจทำแปดวัน
ตัวนี้
มาดูกันว่า
ว่าวอะไรเนี่ย
ฟังชื่อไหมว่าวนกสูตร
ข้างหลังบางจามีว่าด้วย
เฮสเรเฮ
ข้างหลังบางจามีว่าด้วยเราว่าจะ
บังว่าบังจ่าว่าขึ้นหลังคาชนไหมตัวนี้
น่าจะไม่ไม่ชนน่าจะขึ้นนะ
ฟังเสียงเอง เอ้ย
น่าจะขึ้นนะตัวนี้
ขึ้นเหรอ
เออ
มีน่าจะขึ้นด้วยเหรอ
บ้า
ครับผมบังเอียดเทสเทสอะไรออกก่อน
คารันว่า บ้าคารันบ้า
ครับ
คารันว่าจุฬาคือหลังคาแน่นอน
โอ้เบอร์พลิงทุกคนไปไปลองการตากล้องอยู่บนนี้บนร่องมอพอไม่ต้องลงไปข้างล่าง มึงเนี่ยจะลงไปยับข้างล่างเอง ไหนอ่ะมึงจ่ามึงตูนไหนเชือกมึงเนี่ยนะ เอามึงตูนเอามึงตูน
น่าเชื่อ เต็มหมด
เอามึงตูนลงมาแล้วมึงตูนมึงตูน
มาเลยว่าขึ้นปรือ
โอเคนี้ก็ได้เอาเงี้ยแล้ว
ว่าวสูตรนกโบราณว่าวนกสูตรโบราณ
ไอ้ฟาดไอ้ฟาน
ใส่แอ่ง ดังพอง
ดังพอเลยนะ มีลมไหมตากล้อง
มี
ตากล้องถ่ายดีนะถ่ายไม่ดีผมไล่มึงจะออกนะ
ดังพอไหมไปดูกัน
เฮียเจ้าของผมตอง
โอเคได้โอเคจัดไป
มาเลย
เอ้ยอะไรกันโม่
ไปดูว่าขึ้นไปเลย
เรือไปบน
เอาไปดูไปบนไป ไปทุกคนลงทางล่างเลยเรา
จุนโมเองโมเองหยอกหยอก
ไม่ไม่วน
ร้อนดิจับร้อน
อ่า
อะไรว่าจะขึ้นดังพอไหม
เออตากล้องถ่ายถ่ายจากตรงนั้นแหละอยู่บ้านกี่ใต้ตากล้องนู้น เอาไปตูน จับเชือกออกไปด้วย
ลาลาไปเลยนะ
จับหัวนี่ไปตูนกุมหัวไปเลยเออ
รอความด้วย
ว่าจะขึ้นแบบไหนยังไงอะไรปันคือปันคือ
ขึ้นร้อยแน่ลำนี้
รอยยังไง
ร้อยไม่ใช่
ตูนพาไปนู่นเลยหน้าบ้านนู้น
เอาลองดู ต่อตายจากที่
ก็บอกว่ามีลมมีลม
จากให้แม่
นั่นน่ะลมรุ่ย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 
รู้เหรอ
อืม
วิ่งถ่ายตอนนอกขึ้นนะ ชะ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 
โอ้ยเฉียว
แล้วว้าว ว้าวทีเดียวเชียว รุ่นเรียบร้อย
ไม่ขาดโทษ
เรียบร้อย เรียบร้อย
แปดวันที่ทำมา
แปดวันที่ทำมา
อ่า
ได้เอามาเลยรอบสองแล้วทุกคนรอบแรกแตกใจออกก่อน
อ่า
เดี๋ยวแต่งให้ออกก่อน
รอบแรกเฉียว
ของมึงเนี่ยไม่มีทีเดียวขึ้น
<laughs> ทีเดียว
พอไหมนี่พี่ตุ้น ของพี่แต่งให้ออกก่อน ของมึงเนี่ยชัดอยู่แล้วพี่ตุ้น
ใช่
ไม่ต้องกลัว
ลังผางเลย
ล้างผางเลยนะเมื่อกี้
ผางเนี่ย
ฮะ ใช่ ไอ้บุไอ้บุมันเดียวอยู่
ว่ารอบที่สองผมคำร่ำลือไหม จะขึ้นไหม
โอเคพี่ตุ้นเนาะ ครับผม เก่งเก่ง
รอบสอง
พี่ตุ้นก้มเชือกไว้ รอบสองนี่ผางเปียกแน่
รอบสองจากหลังพิงไหม
หมายไพ่
เดี๋ยวเราลงก่อน
บนเลยร้อนเดียน
ลงมา
บนรถอาชักนะ
ผมผมมาแล้ว
มารอบสอง ไปกันต่อ ไปกันต่อรอบสอง
ยัง
โอ้นานจังลม
ร้อนตายเลย
มา
ยัง
เรียบร้อย
ลมมันหลุบๆล่อๆอยู่ทุกคน เอามาแล้วรุยๆมาแล้ว
เอา โอ้ย
โอ้ยทีเดียวเลยนะ ทีเดียวเลยนะ ทีเดียวขึ้นเลยนะร้อยจริง
ไม่ล่ม
ทีที่สองทุกคน
บอกแล้ว แต่งทีเดียวขึ้นมึงจ้า
ทีเดียวขึ้น ไม่มีลมเองทุกคน
ใจเย็น
คนใหม่ไม่มีลม
นี่ลมมาพอดี
อ่ะลงมาแล้ว
นั่นน่ะลมมาพอดี
ปล่อยให้เชือกปล่อยให้เชือก อย่าไปฝั่งนั้นเสือ
ไปกันต้นนั้นเดี๋ยว
เกียด
ขึ้นได้เหรอ
โอ้
นั่นน่ะ
พอมีลม
อันน่ะลงมาแล้ว
ไม่มีลมทุกคนว่าวมัน
จับปอยจับปอยนี่
โอ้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 ย
เดียวครับ
ไปแล้ว
แล้ว
นั่นแหละลมมาพอดี
ไอ้เชี่ยมันเชี่ย
สายมันว่าควายเลย
ใช่มันว่าจุฬาเลย ตกลงรอบที่สองขึ้นทุกคน
อ่ะน่ะขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
เดียว
ติดลมพอดีเลยทุกคน
สวย
ติดลมแล้ว ติดลมบนแล้วเหมือนว่าวที่ติดลมบนของเขา ไม่ลมมันนั่นด้วย
โอ้
สายนะ
สายมันก็ว่าวนู่นเลย
สวยนะ
พอขึ้นไปดูสีสันอะไรมันรู้สึกว่า หลบไปแล้ว รถแล้วตากล้องรถแล้ว เหงื่อทุแล้วตากล้อง โอ้มันติดลมบนแล้ว
เดี๋ยวไอ้บังละไอ้บังเอียดละเอง
แขกพี่ตูนไม่ต้องแขกแต่เป็นไงเข้าร่มก่อน
ระวังรังเต้นเหลาบัง
ผมไม่เพื่อพี่ตูน
ผังเขาเราเดี๋ยวนี้คือว่า
พี่ตูนมาถ่ายถ่ายตอนให้โลกให้ถ่าย
เงียบ
สวยไหมพี่ตูนมาตัวนี้
สวยนะ สีสันนะ
นี่พี่ตูนให้ถ่าย
อืม ลงมาดีนัด
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาดีเลยไม่ตูนพี่
ดูแล้วจังหวะมันแทง
อะไรนะ
หรอ
โอ้โหขึ้นดีพี่ตูนแทงไว้แล้วตัวนี้
รอก้างหัว้
โอ ยพี่ตูน พี่ตูนว่าเอียงไหม เดี๋ยวต้องดูให้ดีก่อนนะเนาะ
ใช่อย่าให้เยอะเกิน
ใช่ ไม่เราให้เยอะหมดถ่ายไปเลย
ไม่หมดเลยอ่ะ
ใช่เราอยากรู้ว่ามันเอียงไหม สวยเนาะ
สวยน่า
ตายกล้องถ่ายเปล่า
ขึ้น ขึ้นไปโชว์สีสันอยู่ด้านบนไหนอะ
อืมนั่นน่ะ
โอ้รอนัว ไหนว่าอะไรไม่เห็นเลยนัวนัวนัว
สวยเนาะ
โอเค
ตากล้องเป็นไงให้ตากล้องถ่ายเอาให้ตากล้องเล่น
สวย อุ้ยฟ้าแข็ง
โดนลงไหม เฉียวไหมตากล้องมาตัวนี้ ลมไม่ก็ดีอะไรเนาะ มังเงียดทีเดียวไม่ขึ้นสองทีขึ้นพี่เนาะ
อุ้ยหรอ
รอทุกคนนุ่งว่าว
ไว้เชือกนี้บัง
จริงเหรอ โอ้สวยมึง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 ต้นสวยนั่น
นู่
โอ้ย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  โอ้ยโดนเองแล้ว โอ้ยโอ้ย
แทงครับ
โอ้ยแทงครับ โอเคทุกคนเป็นไงตัวนี้
สวยเจ๋งเป้ง
ผลงานดี
ขึ้นดี
ขึ้นปาไว้ ใครสนใจก็มารับไปเดียวใครช้าอด บังเอียดไม่ทำให้ไปเดียวเฮ้ยสวยไหมตัวนี้ สวยจัดน้องพี่ตัวนี้
เอ้ยไม่ได้
อ๋อไม่ได้
เก็บไว้ขายเออเก็บไว้เล่นเองไง
อ๋อไม่ได้เองโอเค
สวย
พอก็เล่นกับเจได้ตามเองว่าเงียดอยากให้เงียดตามเอาแล้วเงียดตามเอง คอมเมนต์มาเลยเลยจิ๊บไม่ได้เบอร์เสือ